เติมลมกันสักหน่อยเนาะจ้า ก่อนจะไปเดินทางไกลเนาะจ้ะอันนี้ก็ขี่รถผ่านมาเราจะไปเดินทางไปหนองคายแล้วจ้ะอันนี้ก็ โครงการเขื่อนมันว่าหลายปีแล้วสิเพิ่นยังบ่เลี้ยวอยู่บ่ติ โครงการเนี่ยเจ้าที่แบบว่าโอ้โหแน่นหนาถาวรมากเลย โครงการอีหยังก็ของชีมูลเขาเจ้าบ่ จังได โอ้โหรถก็โอ้โหโอ้โหคุกคะคะขนาดเลย รถมาเท่านึงสู่เจ้าเอ้ย บ้านค่อยมีถนนรอบเมืองแล้วเด้อจ้ายังบ่เลี้ยวบ่ทั่วอยู่ มันบ่เสร็จอยู่แต่ว่ามันโครงการของเจ้ามันเขาเจ้ามันก็ต้องอาศัยเวลาเนาะจ้ะ เบิ่ง หมดแล้วโอ้ เจริญไปหลายเนาะ
ยาวเหรอ
อันนี้เขาก็ใกล้ที่เข้าตัวเมืองแล้วนะจ๊ะนะ เกาะกลางก็เป็นดอกไฟคำเนาะ สลับกับต้นตีนเป็ด ยาวไปตลอดเลย ยาวอยู่เกาะกลางโอ้ยจะเป็นงามมัน โอ้ยอยู่ดีก็มีมีเครื่องบินเด้อสุเจ้ามาอย่างไง เราก็จะมาเข้าบริการที่โชว์รูม ว่าสัน
เฮ้ยเอาคันไม่นะ
อืม จะไม่ขี้คุยเนาะเออ คันเอาจากคันหลายคันอยู่เด้ดิ เออ อันนี้เขาก็เสร็จธุระแล้วเนาะเขาก็จะออกจากศูนย์แล้วเนาะจ้ะ เขาก็จะไปเลาะ เลาะไปเบิ่งดูว่ามีหม่องใดเป็นตา เบิ่งเดียเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า ผ่านมาทางในเลาะริมโขงเนาะ นี่ตลาดวัดธาตุ เขาก็ผ่านซื่อๆเด้อจ้ะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศเบิ่ง รถยาวๆไปเลยเลาะริมโขงไปเลยจ้า อันนี้ทุ่งนาเขียวขจีเนาะพูดบ้านเรือนไทยอยู่กลางทุ่งนา อันนี้ก็เป็นอบตของเขาเจ้าเนาะเขาว่าเขาจะมาชมทุ่งทานตะวันว่าซานสุเจ้า มาฮอดใกล้ๆแล้วเนาะจ้ะอันนี้เขาก็ลงมาละ สวยงามบ่จ้า นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปได้เนาะจ้ะ จัดซุ้มเนาะเปิดงานที่บ่เนาะเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเขาก็ มาทำธุระแล้วเขาก็มา เที่ยวชมเนาะจ้ะ ตอนแรงมั่งนี่ อ่าเบิ่งหน้าคน กับหน้าดอกไม้อันใดใหญ่เท่าๆกันเลยจ้ะ จ้า อย่างไรก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมดอกทานตะวันงามๆนะจ้า อันนี้ให้เบิ่งผึ้ง ตัวผึ้ง เห็นบ่จ้า โอ้ยถ่ายก็เป็นเหลื่อมๆกล้องแหม จ้าพาชมชมเบิ่งเอียงที่สวยงามแล้วก็กลับบ้านเฮาเนาะจ้า บ๊ายบายจ้าสุพอกันคลิปหน้าได้จ้า อีกหมองหนึ่งเนาะ ทานตะวัน โอ้ไปขอให้เจ้าถ่ายรูปเลยบ่ฮะ นี่เป็นอีกหมองหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นของอบตกันเนาะจ้ะ แล้วส่งศูนย์การเกษตร นั่นก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะจ้ะ อืม โอ้แมงเอียงเจ้าคือตาบางใหญ่แท้ตีตาตีบางโกง นี่ สวยมากเลยจ้าสุเจ้าโอ้ มันเป็นวิวแม่น้ำโขง ข้างหน้านี่ก็เป็นต้นทานตะวันเนาะเบื้องหลังก็เป็นวิวจ้า วิวสวยมากจ้า งามบ่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็แวะข้างทางเขาเนาะ